วาสนาดีครอบครัวให้นะครับคนเหล่านี้มีเส้นไหนเราตามมาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่มีวาสนาดีนะครับได้จากทางครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของตัวเองหรือครอบครัวของคู่ครองก็แล้วแต่นะครับเขาจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเห็นไหมครับสี่เหลี่ยมมาเกิดขึ้นบนเนินสุขนะฮะแล้วก็ต้องมีเนินสุขที่สมบูรณ์นะครับเนินสุขอวบอูมสมบูรณ์แล้วก็มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมเน้นย้ำว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเกิดขึ้นบริเวณเนินสุขนะครับยิ่งมีเยอะก็ยิ่งมีสมบัติเยอะยิ่งได้เยอะนะครับการได้มาของที่ดินนะครับบ้านหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ก็แล้วแต่นะครับของคนกลุ่มนี้เขาจะได้มาจากการสนับสนุนหรือการให้จากทางครอบครัวนะครับอาจจะเป็นการสืบทอดกิจการนะครับ การได้รับมรดกเป็นบ้านเป็นที่ดินนะครับสังเกตว่ามันจะเป็นแปลงๆเหมือนที่ดินเห็นไหมครับหรือเหมือนตึกนะฮะเป็นตึกเหมือนคอนโดนะครับเห็นไหมครับถ้าใครมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าเน้นย้ำนะครับว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเกิดขึ้นบนเนินสุขนะครับ คุณจะได้รับการช่วยเหลือได้รับมรดกจากทางครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณเองหรือว่าครอบครัวของคู่ครองก็แล้วแต่นะครับ